สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงนะครับ ความรักระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ของชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะครับ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรงบางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันนะครับ หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะ ก็ต้องดูดีๆนะคุณอยู่ในประเภทไหน แล้วก็ชาวราศีกรกฎท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักไปนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้วก็แล้วแต่ ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักนะครับ หรือพลังงานทั้งสองคุณทั้งสองคนเนี่ยมันหลุดออกจากกันนะครับ ก็รบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่มีการเลิกลาไปแล้วมันยังมาดูดวงในคลิปนี้ แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่อ่ะ อันนี้มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเนี่ย พลังงานสองคนคุณสองคนยังไม่หลุดออกจากกันนะ ก็ให้ดูดวงคลิปนี้เป็นหลักไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูดวงคนโสดนะ เอาล่ะมาดูกันกรกฎนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงเอ่ย คุณรู้สึกไม่อยากเปิดรับให้ใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่ามันพอได้แล้วอะให้มันจบไปแล้ว เพราะที่ผ่านมาเจ็บ ฉันเจ็บปวดพอแล้ว ความรักที่คุณเคยมอบให้นะ ค่อนข้างเจ็บปวดจริงๆเลย คือมันรักแหละ รักไหมมันรัก แล้วก็ค่อนข้างรักมากๆจริงๆ แต่สิ่งที่เขาทำอะคือเหมือนคุณโดนหักหลัง โดนหลอกลวงอะไรๆต่างๆมากมายนะครับ ฉะนั้นคุณรู้สึกว่าไอ้ความรักจอมปลอมเนี่ย ฉันไม่อยากได้แล้ว ฉันค่อนข้างเข็ดแล้วนะครับ และปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันคือรับตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึง ยี่สิบ มีนาคมเนาะ เป็นยังไง ปัจจุบันเหมือนคุณก็ใช้ชีวิตปกติของคุณแหละ แล้วคุณก็ไม่อยากเปิดรับความสัมพันธ์แบบนั้นแล้ว คือคุณไม่อยากกลับไปอยู่ในสภาพเดิม คุณคิดว่าให้ฉันกลับไปอยู่ในสภาพเดิม ฉันไม่เอาแล้วดีกว่านะครับ มันฉะนั้นถึงด้วยความสัมด้วยหลายๆอย่างว่าคุณกับเขาอาจจะต้องพัวพันกันในเหตุด้วยเหตุการณ์ในเหตุการณ์หนึ่ง อาจจะมีการพูดคุยพบเจอหรืออะไรก็แล้วแต่ส่งแชทส่งไลน์หรือยังเป็นเพื่อนกันในโซเชียลอยู่ <laughs> อะไรก็แต่ แต่คุณก็ไม่ค่อยอยากเปิดรับนะ เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันตัดสินใจเนี่ยมันมันน่าจะถูกต้องที่สุดแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าในในบางครั้งอะถ้าเกิดคุณนั่งเงียบๆคนเดียวคุณก็จะมีอารมณ์คิดถึงเขา คิดถึงโมเมนต์เก่าๆบ้างนะ มันจะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอามาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะ เรามองว่าคุณไม่อยากเปิดรับแล้วล่ะไม่ว่าเขาจะทำไม่ว่าเขาจะอยากกลับมายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรามองว่าคุณไม่อยากเปิดรับแล้วจริงๆนะเพราะคุณมองว่าเมื่อก่อนนะคุณไม่เคยเห็นค่าฉันเลยแต่ก่อนนะทำไมตอนนี้จะกลับกับทำไมตอนนี้อยากจะจะอยากจะอยากกลับมาล่ะทำไมแต่ก่อนคุณไม่เคยเห็นค่าฉันจริงๆนะครับเมื่อก่อนคุณเรียกร้องฉันเรียกร้องคุณจะแย่แต่คุณไม่เคยให้เลยให้แต่คำโกหกให้แต่ความไม่จริงใจฉันนะครับซึ่งตอนนี้คุณก็ไม่อยากเปิดรับไม่อยากให้คนที่ใจโลเลคนนี้กลับเข้ามาอีกแล้วคุณคิดอย่างนั้นแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ไม่ต้องมา ไม่อยากให้พยายามอ่ะนะไม่ไม่ว่าความคุณจะพยายามอะไรก็ไม่อยากให้พยายามแล้วนะครับเพราะคุณรู้สึก ไม่เอาฉันไม่อยากเอาแล้วจริงๆนะครับ แล้วแล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาคิดยังไงต่อคุณ เขาเองก็รู้สึกว่าเขาคุณค่อนข้างปิดใจไปแล้วว่าคุณคงมีอคติ ไม่ชอบเขาไปแล้วนะครับซึ่งเขาเองก็รู้สึกแบบอืมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะไม่คือก็ไม่ไม่รู้จะทำไงจริงๆนะก็พยายามแล้วนะแล้วก็เขาก็รู้แล้วว่าคุณเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะคุณมีปฏิกิริยาที่ค่อนข้าง ชัดเจนว่าไม่เปิดรับในความสัมพันธ์เขาจริงๆเขาเองก็เลยรู้สึกแบบเออควรจะต้องถอยแล้วล่ะถ้าในเมื่อเขาคุณไม่สนใจอาจจะต้องถอยแล้วจริงๆนะแต่เขาก็ยัง ยังอยากลองเสี่ยงดูนะว่ามันมันจะดีขึ้นได้อีกครั้งหรือเปล่านะเขายังอยากลองเสี่ยงดูอยู่นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอนาคตระหว่างยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมเป็นยังไงบ้าง เออไพ่แบ่งเป็นสองชุด ชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกมีนาคม ไพ่ชุดด้านล่างคำทำนายระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เอ้ย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เออโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่ผมแบ่งไว้ให้นะครับ แต่จะมีชาวราศีกรกฎส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของ เวลาและเหตุการณ์บ้างนะครับจะมีบางส่วนน้อย มาดูชุดแรกก่อน ยี่สิบเอ็ดถึงสาม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคมเป็นยังไงบ้างเนาะชาวกรกฎ ช่วงนี้คุณก็ happy อยากทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามกลับมาอยู่เนาะพยายามแบบอยากรู้คุณเป็นยังไงอะไรบ้างเงี้ยแต่คุณเองก็รู้สึกว่าไม่เอาอ่ะฉันอยู่ตรงนี้ดีแล้วฉันไม่ค่อยอยากไปยุ่งไม่สนใจไปวุ่นวายอะไรแล้วนะครับฉันอยู่ตรงนี้ดีกว่านะเพราะคุณรู้สึกว่า กลับมาก็เหมือนเดิมกลับมามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะก็มีแต่ความไม่จริงใจฉะนั้นถ้าเกิดคุยอ่ะคุยได้พูดคุยได้ไหมคุยได้แต่ให้กลับไปเหมือนเดิมฉันไม่ค่อยอยากเป็นอย่างนั้นแล้วนะเพราะคุณรู้สึกว่า เหมือนคุณไม่เชื่อใจเขาอะคุณมองว่าคนคนนี้เชื่อใจไม่ได้นะครับไม่ไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อใจคนคนนี้จริงๆฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกค่อนข้างไม่เอา กลับมาเดี๋ยวก็ต้องทำไม่ดีกับฉันหักหลังอีกหรือทำไม่ดีกับฉันอีกแหละฉันไม่เอานะครับ และระหว่างวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ ในช่วงนี้เขาจะค่อนข้างคิดถึงคุณนะคิดกลับไปกลับมาเรื่องของคุณอยู่นะครับเขาค่อนข้างมีความเสียดายแล้วก็รู้แหละว่าคุณค่อนข้างนิ่งไปแล้วจริงๆว่าคุณคงไม่เปิดใจกับเขาแล้วแน่ๆนะครับฉะนั้น เขาเองก็ต้องรอเหมือนรอจังหวะให้คุณเปิดใจครั้งนึงยังตามรอดูอยู่ห่างๆนะ แล้วก็ในในหลายๆท่านเลยแหละนะครับในในหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีการไปพบเจอกันด้วยนะครับมีพบเจอหน้าหน้าหน้าตากันโดยกระทันหันนะครับอันนี้คือในส่วนน้อยเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมด นะแต่ว่าถามว่าต่อให้พบเจอหรือไม่พบเจอในเหตุการณ์ดีขึ้นไหมเหตุการณ์เหมือนกันทุกอย่างคือก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะว่า มันก็ คือคุณไม่เปิดใจนะคุณไม่เปิดใจแล้วจริงๆคือคุณชั่งใจแล้ว คิดแล้ววิเคราะห์แล้วว่าไม่เอาไม่เอาแล้วคนนี้ฉันไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มัน ไม่เอาแล้วอะนะคุณมีแต่ความรู้สึกอย่างนี้อย่างเดียวก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้นะครับ ชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือจะมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ